ภาระผ่อนบัตรเครดิตอยู่สองใบสามารถออกรถภายในวันเดียวได้หรือเปล่านะคะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากๆตัวพี่ติ๊กเองก็ตื่นเต้นมากๆเลยมาเช้าวันนี้รับรถกลับบ้านเลยเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่าจริงหรือเปล่าหรือพี่ติ๊กเป็นหน้าม้าหรือเปล่าทุกคลิปเลยพี่ติ๊กจ๋าเคสนี้พี่ติ๊กมาจากที่ไหน
ครับผม มาจากเอ่อสำโรงใต้พระประแดงครับ
พระประแดงแล้วพี่ติ๊กเจอพี่หน่อยจากที่ไหนจ๊ะ
ครับ จาก YouTube ครับ
และเห็นบอกว่าติดตามมานานยัง
เป็นปีนึงได้แล้ว
ปีหนึ่งได้แล้ว
ครับ
แล้วดูตั้งแต่ดูคลิปมาเลยเนี่ยพี่ติ๊กเคยคิดว่าเอ้ยอยากไปซื้อที่อื่นไปซื้อที่ไหนไหมพี่
ไม่คิดนะ
เพราะอะไรเอ่ย
คือรอจะมาที่นี่เดียวกลัวติดติดแท็กซิ่งอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากไม่อยากไปที่ไหน
โอ้โหฟังแล้วดีใจจังเลยอ่ะลูกค้าบอกว่าดูพี่หน่อยมาเป็นปีแล้วก็ศึกษาคลิปมาตลอดลูกค้าบางคนไปติดแท็กซิ่งมาบ้างไปจัดที่อื่นไม่ไม่ไม่ผ่านมาบ้างก็เลยไม่อยากไปไม่อยากไปโดนแบบนั้น
เออ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัดสินใจมาหาพี่หน่อยดีกว่า
ครับผม
แล้ววันนี้พี่ติ๊กเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน พี่ติ๊กทำงานอยู่ที่ไหนพี่
อยู่สหไทยสตรีลไพ
อายุงานกี่ปี
ยี่สิบปี
อายุงานยี่สิบปีเป็นพนักงานประจำ
เป็นพนักงานประจำ
รับเงินผ่านบัญชี
ผ่าบัญชี
เราขออนุญาตไม่เปิดเผยเรื่องรายได้แล้วกันนะคะเป็นพนักงานประจำรับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคม
ครับ ครับ
เป็นสลิปมาเลย
เป็นสลิป
มีภาระหนี้เนี่ยผ่อนบัตรอยู่สองใบผ่อนมากี่ปีแล้วพี่
ผ่อนมาสิบกว่าปี
สิบกว่าปีผ่อนเป็นยังไงบ้าง
ก็ตรง
ตรงทุกงวดนะคะลูกค้าที่มีภาระผ่อนบัตรผ่อนดีผ่อนตรงเป็นสลิปเงินเดือนนะคะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยพี่ติ๊กมารับเนี่ยยังตกใจอยู่เลยพี่ติ๊กมาถึงหน่อยกี่โมง
ตรงทุกงวดครับ ถึงนี่บ่าย
ประมาณบ่าย
บ่ายบ่ายโมง
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วบ่ายโมงตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงใช้เวลาไม่นานในการจัดไฟแนนซ์ พี่ติ๊กคิดไหมว่าวันนี้จะได้รับรถกลับเลย
ไม่คิดครับไม่เคยคิดว่าจะได้รถวันนี้เลย อย่างน้อยก็ตั้งสองสามวัน
อ่าต้องมีลงตรวจสอบก่อนอะไรก่อนถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ตื่นเต้นมาก
<laughs> พี่ติ๊กบอกว่าไม่กินข้าวไม่ลงคือตื่นเต้นมากๆคือเซ็นช่วงบ่ายบ่ายเย็นๆบ่ายแก่ๆสามารถได้รับรถแล้วลูกค้าที่คุณคิดว่าพี่ติ๊กเนี่ยเป็นหน้าม้าเนี่ยพี่ติ๊กยืนยันหน่อยว่าใช่หน้าม้าไหมพี่
ไม่ใช่หน้ามาครับจ่าย
เสียตังค์จริงๆ
จ่ายสดเลยเออ
จ่ายสดเลยนะนะจ่ายเงินดาวเมื่อกี้เลยใช่ไหมพี่อ่าเพราะฉะนั้นต้องบอกแบบนี้ค่ะลูกค้าที่คุณดูคลิปแบบนี้อยู่นะคะแล้วคุณมีภาระผ่อนบัตรผ่อนมากี่ปีก็ได้แต่ขอให้เกินหนึ่งปีขึ้นไปผ่อนดีผ่อนตรงปกติเป็นพนักงานบริษัทลองโทรปรึกษาพี่หน่อยก่อนเหมือนเคสพี่ติ๊กเลยมาวันนี้มาตอนบ่ายรับรถตอนบ่ายแก่ๆภายในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปพี่ติ๊กมาเจอพี่แจ๊ดเป็นยังไงพี่
ครับผม พี่แจนตามเรื่องดีมากเลย
สมคำล่ำลือไหม
สมไหมครับดูตลอดอ่ะก็คิดว่าเราจะมาเราจะได้เลย ครับพี่แจก็ติด เดินเรื่องทุกอย่างให้
วิ่งเต้นให้หมดเลยเห็นไหมพี่
ใช่ครับแต่วัน
ประทับใจไหมคะ
ประทับใจมากวันเดียวรู้เรื่องเลย
<laughs> ตื่นเต้น พี่พี่ติ๊กบอกว่าเจอแต่พี่แจ๊ดในเสียงเท่านั้นเองใครมาก็บอกพี่แจ๊ดดูแลดีแต่ไม่เคยเห็นหน้าถูกไหมคะพอวันนี้มาเจอพี่แจ๊ดวิ่งเต้นทำให้ทุกอย่าง
ใช่ครับ ครับ
พี่ติ๊กอยู่เฉยๆเลย
อยู่เฉยๆประทับใจมาก
ประทับใจมากเลยใช่ไหมพี่ งั้นเดี๋ยวก่อนจากให้พี่ติ๊กฝากถึงลูกค้าที่ดูหน่อยว่ามาซื้อรถกับพรทิพย์ออโต้คาร์เนี่ยได้รับการบริการเป็นยังไงบ้างพี่
ถ้าใครจะมาออกรถที่พรทิพย์ออโต้คาร์ก็ คือเอกสารพร้อม คือไม่ไม่ติดแบล็คลิสต์อะไรก็ มาปรึกษาได้กับพี่หน่อยพี่แจ๊ดได้
แล้วก็รับรถไวด้วย
รับรถไวครับ
ถูกไหมคะขอบพระคุณมากสำหรับลูกค้านะคะที่คุณดูคลิปพี่หน่อยอยู่พี่หน่อยเป็นเจ้าของเต็นท์รถยนต์ย้ำนะคะเป็นเจ้าของเต็นท์รถยนต์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิตถ้ามาไม่ถูกยังไงโทรสอบถามพี่ติ๊กเองก็โทรสอบถามพี่หน่อยก่อนเดินทางมาเหมือนกันถ้าคุณอยากได้รถสวยๆง่ายๆแบบนี้ลองโทรมาปรึกษาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยแล้วก็ตัวพี่ติ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะพี่ติ๊ก